สวัสดีครับทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตามภาษา Channel Lifestyle นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมจะพา ท่านผู้ชมทั้งหลายมาชม ดอกของว่าน ธรณีเย็นนะครับผมหลายคนนะครับเคยเคยเห็นแล้วก็รู้จักต้นว่านธรณีเย็นนะครับผมแต่ก็หลายคนอีกเช่นเดียวกันนะครับไม่รู้จักต้นว่านธรณีเย็นนะครับและก็บางคนนะครับผมมีมาเม้นสอบถามผมว่า อยู่ที่บ้านมีแต่ว่าไม่เคยออกดอกให้เห็นไม่เคยออกลูกให้เห็นเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผมมาชมดอกว่าน ธรณีเย็นนะครับผมที่เป็นพืชมงคลนะครับผมเป็นพืชที่แบบคนโบราณโบราณถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ นี่นะครับผมดอกว่านธรณีเย็นนะครับผมจะออกมาเป็น พวงแบบนี้ ให้ความรู้สึกว่าอ่าก็สวยงามแปลกตาดีนะครับผมแล้วก็เมื่อเขาติดลูกของเขานะครับผมจะแจ้งว่าลูกของเขาตอนที่ยังอ่อนๆอยู่ก็จะเป็นสีเขียวนะครับแต่เมื่อลูกเขาแก่จัดหรือว่าผลสุกนะครับผมก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะครับผมแปลกนะว่าชนิดนี้ให้ลูกเป็นสีน้ำเงินนะครับผม บริเวณที่ผมวางไว้ผมก็จะวางไว้ประมาณนี้นะครับไม่ให้โดนแดดเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าโดยตามธรรมชาติของเขานะครับเขาก็จะไม่ได้อยู่กับแดดโดยตรงอยู่แล้วเขาจะอยู่ใต้ร่มไม้นะครับผมอ่า นี่นะครับ อีกต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นนี้นะครับผมนี่ให้ดูดอก นี่นะครับผม ดอกของเขากำลังออกมานะครับผมแล้วก็มีลูกที่เป็นลูกก่อนหน้านี้นะครับผมที่ออกช่อก่อนหน้านี้มาแล้วนะครับผม ลูกของเขาอันนี้ลูกอ่อนก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผมสีเขียว ค่อนข้างแบบออกแนวเขียวใสๆนะครับ สวยงามแปลกตาดีนะครับผมแล้วก็อีกต้นหนึ่งนะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อีกต้นหนึ่งก็วางอยู่ไม่ไกลกันนะครับผมต้นนี้ก็จะอยู่ใต้ ร่มสะระแหน่ประดับตรงนี้นะครับแล้วผมก็มีความรู้สึกว่าต้นนี้จะมีความที่ใบที่สวยงามกว่าต้นอื่นนะครับผม นี่แล้วก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ก็คือเป็นช่อดอกของเขานะครับผม ช่อดอกของเขานี่กำลังช่วงนี้กำลังสวยนะครับ นี่เป็นดอกตุ่มๆออกมายังไม่บานนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าอ่าโดยดอกเขาบางทีเขาก็แบบกำลังจะบานบางดอกก็กำลังจะแบบแตกบานออกมาแล้วนะครับแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยแหละครับดอกว่านธรณีเย็นนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะครับผมหรือว่าสำหรับ พี่ที่มีอยู่แล้วแต่ว่าเขายังไม่เคยออกดอกนะครับผมดอกเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมแบบเป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เขาติดลูกนะครับผมลูกเป็นสีเขียวเพื่อนๆเห็นแล้วเนาะเมื่อสักครู่นี้แล้วรอให้ลูกเขาแก่จัดเป็นสีน้ำเงินเดี๋ยวผมจะพามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องตามภาษา Channel Lifestyle ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ